จำเป็นจริง
ครับ
ๆ มันเป็นการป้องกันจริงๆอ่ะ
ครับ
พุชได้
ได้ครับ
แต่ว่าถ้ามันไม่จำเป็นเนี่ยเราจะเสียงบประมาณแล้วก็ต้องต้องมีการ
ต้องการเจรจาชาว
เออหรือมันหรือมัน
ถูก
บ้านมีชาวบ้าน
ไม่งั้นมันไปขยับไป
ชาวบ้านเขาต้องเปลี่ยนชีวิต
ครับ
ตรงส่วน
เขาอีก
ครับครับ
ที่ไม่มีผู้คนอ่ะ
ฮะ
มันไม่จำถูก
ฮะ
เออ มันอาจจะเป็นอย่างนั้น
อ่ะอ่ะตรงไม่มีผู้คนได้ไหม
ไม่ไม่ใช่วางแบบเออ
เพราะเมื่อกี้มันก็ออกทางแม่น้ำทางแม่น้ำสายแล้ว
อืมไปลวกไปนู่นอยู่แล้วไป
คือเรียนว่าความรุนความรุนแรงมันคือในโซนนี้มากนะ
ใช่ไหมไปลวกไปทางนู้นอยู่แล้ว ถูก อ่าเนี่ย
เนี่ยโซนนี้คือโซนประชาชน
เนี่ยอาจจะอย่างเงี้ยจำเป็นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ฮะโซนประชาชน โซนประชาชน
หรือถ้าเราหลบเส้นทางน้ำได้เนี่ย หลบคนไปอยู่ตรงที่ไม่มีคนมาก แต่ว่าน้ำไปได้เหมือนกันนึกออกไหมคะแล้วก็ไม่ต้องไล่ที่
อืม
หรือเวรคืน หนีอ่ะหนีอ่ะ
คือถ้าจำเป็นมันก็จำเป็น แต่ว่าถ้าสมมติ
ใช่ถ้าจำเป็นก็ทำงานซ้ำซ้อน
อืม
งบประมาณมันจะเกิดการซ้ำซ้อน
ใช่
โดยไม่จำเป็นอันเนี้ยค่ะ เราอาจจะต้องขอให้สองทีมงานเนี่ยคุยกันก่อนเพราะไม่งั้นถ้ามันซ้ำกันเนี่ย
ครับ
เราจะเสียตังค์อันนี้ทำไมด้วยอ่ะ หรือเราเสียตังค์สั้นลงนึกออกไหมคะอีอีอิงไม่แน่ใจเรื่องระบบนะแต่ไปคุยอีกทีนึงว่ายังไง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยเขาทำเนี่ยเขาทำถึงกระลงเสาเข็ม แปลว่ามันใช้งบประมาณมากพอสมควร แต่อันเนี้ยจะสามารถเสร็จเร็ว
ครับ
คือในปีหน้าเนี้ย
ครับ
เราจะปัญหานี้จะเบาขึ้นแน่นอนละด้วยเส้นสีฟ้าแต่เส้นสีแดงเนี่ยทำอะไรเป็นไงคะสร้างกี่ปีนะคะ
ครับ ไทม์ไลน์คือต้องต้องต้องอยู่ที่ว่าถ้าได้งบถ้าได้เคลียร์พื้นที่ได้เร็วเนี่ย
โอเค
ค่ะ
ก็สร้างเวลาสร้างมาสักปีกว่าๆก็เสร็จครับ
เนี่ยแต่อันเนี้ยจะเพิ่มการเคลียร์พื้นที่เพิ่มอีก
ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนครับ
ถูกต้องเคลียร์
ต้องเคลียร์พื้นที่ก่อน
แปลว่ากระทบประชาชนเพิ่ม
ขับไล่ชาวบ้านอ่า
ใช่ครับใช่ครับ
เนี่ย
ต้องกระทบครับ
ต้องต้องคุยกัน
ครับครับ
นะสองหน่วยงานที่ต้องคุยกัน
ครับ
คืออันเนี้ยมันรอไม่ได้นะท่านนายก
ไม่งั้น ไม่งั้นมันจะไม่จำเป็น
เพราะว่ามันต้องนั่น
ใช่ถูกต้องอันนี้ทำ
ฮะ
อันนี้ก็จะทำไปเสร็จแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันต้องมานั่ง
แน่แต่ว่า
ครับ
คิดว่าแค่ไหนพอดี
ถ้าถ้าถ้าเรานึกออกไหมหมายความว่าเรื่องระบบอะค่ะ
ครับ
คนทำระบบสองอันนี้คุยกันว่า ถ้าเรามาถึงอันเนี้ยไอ้เจ้าตัวสีแดงกับสีส้มเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่ไหม
อืม
มันจะเป็นแค่ไหน.